สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตกับอาจารย์โชคดีแซ่เฮียบค่ะพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันอาทิตย์เวลาดีๆบ่าย 3:30 ถึง 4:30 เรียกว่าวันนี้คุณผู้ชมแฟนๆรายการช่อง 13 สยามไทย ที่เป็นแฟนของอาจารย์โชคดีคอยติดตามรับชมรายการของเราเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยเราก็จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยแต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะไม่ได้พูดคุยเกี่ยวกับว่าฮวงจุ้ยเนี่ยดียังไงหรือฮวงจุ้ยช่วยอะไรได้บ้างเพราะนั้นอาจารย์ก็พูดไปหลายอาทิตย์เรียกว่าพูดไปทุกครั้งแล้วก็อธิบายคุณผู้ชมได้ฟังเนี่ยหลายๆ ครั้งมากนะคะก็น่าจะได้รับการเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจกิจการทำยังไงให้ดีทำยังไงให้รวยอันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับอาจารย์โชคดีแต่ว่าก่อนที่เราจะไปพบกับอาจารย์ค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงที่2วันนี้ค่ะเรามี VTR นะคะสำหรับท่านหนึ่งค่ะเรียกว่าทำธุรกิจครอบครัวโรงงานโอ้โหทุกอย่างหลายๆอย่างเลยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวต้องติดตามดูว่าเป็นใครนะคะแล้วก็ช่วงสุดท้ายค่ะเบรกที่3ของเราช่วงนี้เป็นช่วงที่หลายๆท่านรอคอยเลยทีเดียวเพราะว่าเราเปิดสายสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ต้องการโทรศัพท์โฟนอินพูดคุยกันกับอาจารย์โชคดีในรายการคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจวันนี้ซันดี้ไม่ใช่แม่บ้านนะคะมาเป็นพิธีกรในรายการแหมโดนแซวตั้งแต่เช้าเรื่องเสื้อผ้าเดี๋ยวตอนนี้เรามาพบกับอาจารย์โชคดีแซ่เฮียบกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
เขาถามหนูกันว่าวันนี้หนูมาผิดรายการหรือเปล่า มาเป็นแม่บ้านทำงานที่สถานีหรือเปล่าบอกไม่ใช่มาเป็นพิธีกรแหม
ครับ
อาจารย์คะหลายๆท่านก็รู้แล้วว่าฮวงจุ้ยเนี่ยดียังไงและอาจารย์ก็เน้นเสมอเลยว่าฮวงจุ้ยของอาจารย์เนี่ยก็คือเน้นในเรื่องของอันดับแรกก็คือสุขภาพ
ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็เรื่องเงินเรื่องทรัพย์นั่นเองนะคะแล้วก็อันดับที่3ก็คือเรื่องของบารมีชื่อเสียง
ครับ ครับ ถูกต้องครับ ครับ
ทำยังไงให้มีคนรู้จักหรือว่าเป็นคนเป็นที่นับถือ
ใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้ค่ะต้องบอกก่อนเลยว่าอาจารย์จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ
ครับ
มันอิงกันยังไงคะฮวงจุ้ยกับการทำธุรกิจมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องทิศไหมคะอาจารย์
ใช่โดยตรงเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องทิศทางโดยตรงเลย
ค่ะ
แล้วไม่ได้อิงกับของ ในเหมือนกับว่าบ้านของเราอยู่เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก4หรือ5ท่าน ต้องไปอิงกับใคร บางคนก็ตกใจ บางคนก็มาวิเคราะห์ว่าเอ๊ะจริงๆ น่าจะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ หรือว่าชื่ออาจจะเป็นบ้านเนี่ยจะเป็นชื่อของลูกสาวต้องอิงกับคนนี้หรือเปล่า
ค่ะ
อาจารย์บอกไม่ใช่ทั้งสิ้นเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ทุกคนอิงเหมือนกันหมด
อ
นะครับ อาจารย์ย้ำเลยนะครับว่าทุกคนอิงเหมือนกันหมด
ืม
แล้วบางทีเนี่ยคนมาคิดว่าเอ๊ะอาจารย์ ดิฉันเกิดปีมะโรงนะ ไม่เหมาะกับทางทิศเหนือบางทิศใต้มั่งอาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วนะครับ ไม่ว่าทิศอะไรคือเหมาะกับทุกคน แต่ว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยไม่ใช่ว่าดีหรือไม่ดีแค่คนเดียว ถ้าดีก็คือดีทั้งบ้าน ดีทุกคน
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ดีก็คือไม่ดีกันทุกคน อย่าไปเจาะจงว่าเฉพาะคนนี้ดีคนนั้นไม่ดีอาจารย์บอกว่าระหว่างเรื่องดวงกับฮวงจุ้ยมันจะมีความแตกต่างกันนะครับ
ค่ะ
ฮวงจุ้ยจริงๆถ้าอาจารย์เจาะลึกเข้าไปคือเหมือนกับเราไปดูตัวบ้านเนี่ยคือดวงของบ้านนั่นเองนะครับแต่ตัวบ้านตัวนี้ดูแค่ครั้งเดียว
อืม ค่ะ
ไม่ต้องดูแล้วดูอีกกี่ปีกี่ปีบ้านมันไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ไม่เหมือนดวง
ถูกต้องคือดวงเดี๋ยวเราเปลี่ยนเดี๋ยวเราเปลี่ยนแล้วก็ดวงเนี่ยคือเจาะจงคือของใครคือของคนนั้น
ค่ะ
แต่ถ้าฮวงจุ้ยบ้านเนี่ยคืออยู่อย่างไรก็เป็นเหมือนกัน
อืม
กี่ปีกี่ปีบ้านก็ไม่ได้ย้ายไปไหนไม่มีการเปลี่ยนทิศไม่มีการเปลี่ยนทิศทางไม่มีเปลี่ยนอะไรทุกอย่างเปลี่ยนเฉพาะคือตัวเราอาจารย์ถึงบอกคือต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่าระหว่างการดูดวงกับดูฮวงจุ้ยเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันตรงที่ว่าถ้าดูดวง
ค่ะ
ดูโง่เฮงหรือแม้กระทั่งลายมือคือของใครคือของคนนั้น
อืม
แต่ถ้าเราดูฮวงจุ้ยบ้าน
ค่ะ
ทุกคนคือดีดีเหมือนกันหมด ถ้าไม่ดีก็ไม่ดีเหมือนกันหมดจะไปแยกอยู่ข้อหนึ่งคือเรื่องของสุขภาพนั่นเอง
อือฮึ
ตัวสุขภาพที่แยกคือว่าห้องแต่ละห้องนอนไม่ นอนแต่ละตำแหน่งไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นอกเสียจากว่าบ้านนี้อยู่กันแค่2หรือ3ท่านนอนรวมกันอันนี้เหมือนกัน
อ๋อ
เหมือนกันก็ไม่ต้องไปปีกย่อยอีกว่าสุขภาพของแต่ละท่านนอนแบบไหนก็ปีกย่อยเข้าไปอีก
ค่ะ ก็คือถ้าสมมตินอนที่เดียวกันแบบเดียวกันมันก็เหมือนกันหมด
ต้องตำแหน่งเนี่ยไม่เหมือนกันอีก
ค่ะ
นะในห้องนอนบางคนไปตรงกับประตูบางคนไปตรงกับทีวีบางคนไปตรงกับตู้เสื้อผ้า
อ๋อ
บางคนไปตรงกับหน้าต่างคือแต่ละท่านเนี่ยสุขภาพดีไม่เหมือนกันแล้วไม่ดีก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม ไม่เหมือนกันอีก
นั่นคือปีกย่อยอาจารย์บอกว่าในหลักฮวงจุ้ยเนี่ยปีกย่อยเยอะไหมอาจารย์บอกปีกย่อยค่อนข้างเยอะแต่การแก้ปรับเปลี่ยนยากไหมง่ายมาก
โอ้โฮ ค่ะ อืม
อาจารย์บอกเลยครับว่าง่ายมากแล้วหลายๆท่านที่อาจารย์ไปได้ดูนะครับเขาก็พยายามบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ต้องรื้อต้องทุบไหมอาจารย์คุณไปฟังมาจากไหน
ค่ะ ค่ะ
เขากลัวมากอาจารย์บอกฟังช้าๆนะอาจารย์ไม่เคยรื้อไม่เคยทุบ
อือฮึ
หลายๆ VTR มามีแต่ปรับเปลี่ยนแล้วปรับเปลี่ยนนี้ได้ใครคุณทำครั้งเดียวคุณได้ตลอดทั้งชีวิตเลย
ค่ะ
ตัวคุณได้ลูกคุณได้
อือฮึ
ลูกของลูกก็ได้การดูดวงคุณดูทั้งชีวิตแต่การดูฮวงจุ้ยคุณได้ทั้งชีวิตมันไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืมก็คือถ้าปรับครั้งเดียวก็อยู่ก็คือได้ทั้งหมดที่ตัวบุคคลในบ้านเลยแต่ว่าถ้าสมมติว่าดวงเนี่ยก็คือจะเป็นแค่เฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งเท่านั้นอาจารย์ขาเขาบอกว่าการทำธุรกิจเนี่ยช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเลย
ใช่ครับ ครับ
แย่มากๆแล้วถ้าเราปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยกับอาจารย์ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วมันจะมีผลไหมคะว่าเอ้ยดวงฉันก็ปีนี้ชงอีกเศรษฐกิจก็แย่อีกแล้วอาจารย์จะสามารถจัดฮวงจุ้ยทำให้มันดีได้เหรอคะอาจารย์
ครับ อ้าว เปลี่ยนคือจริงๆแล้วเนี่ยคนไหนที่ทำเกี่ยวกับบ้านเนี่ยถูกหลักฮวงจุ้ย
ค่ะ
ถามว่ามีผลไหมมีผลนะแต่ไม่เยอะ
อืมอืม
แต่ถ้าบ้านไหนไม่ได้ทำปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับฮวงจุ้ยเลยมีผลมาก ถ้าไม่ดีก็ยิ่งไม่ดีกว่าเก่าเพราะเราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เพราะเราไม่รู้จะทำอย่างให้ดีขึ้นเราลองมาดูตัวอย่างบ้านที่เราอาศัยอยู่
อ๋อ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
กับบ้านของเพื่อนเพื่อนบ้านหรือว่าญาติพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าถ้าไม่ดีมันต้องไม่ดีเหมือนกันหมด
อืม
นะอาจารย์บอกยกตัวอย่างธุรกิจสักสมมุติว่าขายก๋วยเตี๋ยวแล้วกัน
อ่ะค่ะ
เรามีพี่น้องกัน5คนแต่ละคนอยู่ทิศทางไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เรามาดูว่าแต่ละคนเนี่ยทำไมถึงคนนั้นขายดีทำไมคนนี้ขายไม่ดีแล้วคนที่ขายไม่ดีอยู่กี่ปีกี่ปีก็ขายไม่ดีไอ้คนที่อยู่ทางทิศที่มันถูกหลักถูกต้องขายดีก็ขายดีตลอดแต่คำว่าขายดีไม่ใช่เจาะจงว่าเขาจะมีเงินเก็บ
อ๋อ ค่ะ
ไม่ใช่เจาะจงเขาจะโดนโกงหรือเปล่าไม่ใช่เจาะจงว่าเขาสุขภาพดีหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ อืม
ทุกอย่างมันเป็นปลีกย่อยหมด
ต้องละเอียดเจาะเข้าไปอีกอือฮึ
ลึกเข้าไปอีกอาจารย์ถึงบอกว่าศาสตร์ตรงนี้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายแต่ว่า
ค่ะ
เวลาอาจารย์อธิบายเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะ
อ
ไม่ใช่ว่า
ืม
บางคนบอกอาจารย์จะติดต่ออาจารย์ยังไงบางคนอาจารย์บอกจริงๆถ้าคุณถามหรือว่าอะไรนะครับคุณฝากคำถามอาจารย์ตอบให้คุณเพราะคำถามของคุณเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านเพราะว่าคำถามของคุณเนี่ยบางทีไปตรงกับหลายๆท่าน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
โดยปกติอาจารย์ไปดูให้ที่บ้าน
อือฮึ
คุณมีเบอร์อาจารย์คุณยิงตรงหาอาจารย์คุณจะถามอาจารย์กี่ครั้งอาจารย์ไปดูกี่ครั้งคุณไม่มีเสียค่าใช้จ่ายละแต่คุณเสียค่าใช้จ่ายแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ
บางคนบอกอาจารย์ นี่คือเขาพูดให้อาจารย์ฟังนะเขาบอกมีหลายๆท่านนะพอดูเสร็จเรียบร้อยโทรไปหาเนี่ยโทรไม่ได้ละจะไปอีกก็ต้องเสียสตังค์อาจารย์บอกสำหรับอาจารย์นะครับไม่เคยเจอครับ
ค่ะ อือฮึ
ถ้าคุณติดต่ออาจารย์ไม่ได้อาจารย์ลงเครื่องอาจารย์ก็โทรกลับหาคุณ
ค่ะ
นะบางทีคุณต้องเข้าใจนิดนึงว่าบางทีอาจารย์ไม่ใช่ว่าเจาะจงเฉพาะต้องรับโทรศัพท์อย่างเดียวนะ
ค่ะ
คือหลายๆอย่างอาจารย์ทำพร้อมกันไม่ได้นะบางทีอาจารย์ไปทางเหนือบ้างอีสานบ้างคือทุกที่อาจารย์ไปได้หมดบางคนบอกอาจารย์ใกล้ไกลตรงนี้อาจารย์ไปได้หมด
อืม ค่ะ ก็คือจ่ายครั้งเดียวดูฮวงจุ้ยกับอาจารย์เนี่ยก็เสียค่าใช้จ่ายครั้งเดียวรวมกับ
ครับ โทรมาปรึกษา
ค่าเดินทางด้วยแต่ว่าการโทรมาปรึกษาหลังจากที่ดูแล้วเนี่ย
ครับ ไม่มีเสียละ
ได้ตลอดเลยแล้วอาจารย์ไปตรวจให้ฟรีอีก
ได้ตลอด ก็ฟรีอีก
โอ้โหครั้งที่สองครั้งที่สามหนูว่าไม่มีใครจบที่ครั้งแรกใครๆก็อยากให้อาจารย์ไปตรวจรอบสองอีก
คือจริงๆแล้วเนี่ยการดูตรงนี้อาจารย์เข้าใจนะว่าทุกคนไม่ได้เข้าใจแบบที่อาจารย์อธิบายให้ฟังวันนี้อาจารย์อธิบายคุณฟังคุณเข้าใจ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แต่พอคุณเรียกช่างมาปรับปรุงตรงนี้เนี่ยบางทีเราอธิบายให้ช่างไม่เข้าใจ
อืม ค่ะ
คุณโทรหาอาจารย์อาจารย์ก็จะบอกว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคุณอธิบายไม่เข้าใจอาจารย์คุยกับช่าง
ค่ะ
พอช่างทำเสร็จนะอยู่ที่ประมาณ 60-70% อาจารย์ก็ไปตรวจให้คุณอีก
อ
อ้าวช่างทำถูกแล้วนะแต่อีกนิดนึงอาจารย์ก็ไปตรวจรอบ2รอบ3รอบ4ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายละ
ื ม โอ้โฮค่ะ
นะครับ
อาจารย์ขาถ้าสมมติว่าอาจารย์บอกเคยบอกว่าทิศที่ดีที่สุดในเรื่องของการทำธุรกิจหรือว่าในเรื่องของการเกี่ยวกับเงินก็น่าจะเป็นทิศใต้ใช่ไหมคะหรือว่าไอ้ทิศตะวันตกเฉียงใต้ใช่ไหมคะ
ครับ ตกเฉียงใต้ใช่
อาจารย์แล้วถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยตั้งร้านค้าสักร้านหนึ่งเนี่ยอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
ครับ ครับ
แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งอยู่ข้างๆกันในทิศเดียวกันจะขายดีเหมือนกันไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ อยู่ที่อันนี้ขายดีเหมือนกันแต่ขายเก็บเงินได้ใครมากกว่านั่นคืออีกเรื่องหนึ่ง
อือฮึ อ๋อ
ลูกค้าเข้ามากเข้าน้อยมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาก็อยู่ที่แต่ละหลังในการจัด
ค่ะ
คือขอให้เหมือนกัน การทำธุรกิจได้เหมือนกันแต่หลังหนึ่งเก็บเงินอยู่แต่หลังหนึ่งเก็บเงินไม่อยู่ก็เป็นไปได้
อือฮึ อ๋อ
หลังหนึ่งสุขภาพดีหลังหนึ่งสุขภาพไม่ดีก็เป็นไปได้
ค่ะ
หลังหนึ่งขายดีแต่มีปัญหาทะเลาะกับลูกค้าแต่อีกหลังหนึ่งไม่มีปัญหาก็เป็นไปได้คือทุกอย่างไม่ใช่ว่าทิศตะวันตกเฉียงใต้แล้วดีคำว่าตกเฉียงใต้อาจารย์อธิบายให้ฟังนะ
โอ้โห อืม ค่ะ
บางท่านก็ไม่เข้าใจว่าอาจารย์ในเมื่อบ้านที่บ้านเนี่ยหันไปทางทิศตะวันตกก่อนนะแล้วบ้านเนี่ยเอียงไปซ้ายนิดเดียว
ค่ะ อืม
คือได้ตกแล้วก็เฉียงไปทางใต้นี่คือได้ตกมากกว่าใต้
เฉียงไปทางใต้ ค่ะ
แต่อีกบ้านหลังหนึ่งเนี่ยได้ทางทิศใต้แต่บ้านเนี่ยเอียงขวาไปนิดนึงได้ตก กลายเป็นว่าได้ใต้มากกว่าตกดีกว่าที่ตกเฉียงไปใต้นิดเดียวนะ
อืม โอ้โห
คือมันตกเฉียงใต้เหมือนกัน ค่อนข้างอาจารย์บอกว่าบางทีเนี่ยเอ๊ะอาจารย์เห็นอาจารย์บอกตกเฉียงใต้แล้วดีแต่อีกหลังหนึ่งก็ตกเฉียงใต้เหมือนกันทำไมดีไม่เหมือนกัน
อืม เหมือนกัน อืม
อันนี้ก็คือแต่ละบุคคลคืออาจารย์บอกว่าอยู่ที่ตัวบ้าน
ค่ะ อ๋อ
นะการแก้ศาสตร์ตรงนี้นะครับอยู่ที่บุญและวาสนาของแต่ละบุคคล
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์บอก5อย่างคุณแก้3อย่างคุณพอใจคือแค่นี้
อือฮึ
บางคนแก้10อย่างนะแก้ได้10อย่างเต็มร้อยอาจารย์ว่าถือว่าโชคดีมาก
อาจารย์ขาแล้วอย่างนี้คนที่อยู่ทิศเหนือกับทิศตะวันออกล่ะคะเขาก็สามารถที่จะได้ดีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ดีเหมือนกันได้แต่ข้อเดียวเท่านั้นเองยอมเหนื่อยหน่อยแค่นั้นเอง
อือฮึ เหนื่อยหน่อย
ใช่
ค่ะ
เหนื่อยแล้วได้สตังค์ไม่ใช่ว่าเหนื่อยแล้วไม่ได้สตังค์
อืม
หลายๆท่านก็บอกว่าอาจารย์ ขอให้ได้เหนื่อยขอให้เหนื่อยเหอะขอให้มีลูกค้าเหอะทำเต็มที่อาจารย์เจอหลายรายแล้วนะพองานเข้าเยอะเริ่มบ่นละ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเจ๊ส้มทุกวันนี้นะอาจารย์คุยนะงานหลักพันหลักหมื่นไม่มีละ
อือฮะ
ยังหลักแสนกับหลักล้านยังเหมือนเดิม
โอ้โห
นะเป็นเพราะอะไร
ค่ะ
อาจารย์ก็ไม่ได้ไปอุดหนุนหรือว่าเพราะเขาแค่เช่านั่งร้านเท่านั้นเอง
อือฮึ
ทำไมธุรกิจเขาดีวันดีคืนเป็นเพราะอะไรนะครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าต้องใช้วิจารณญาณธุรกิจที่ดีทำแล้วมันต้องถูกหลักถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยด้วยไม่ใช่ว่าโอ้พอวันนี้อาจารย์พูดว่าทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็หาย้ายไปอยู่ที่ทิศตะวันตกเฉียงใต้อย่างเดียว
<laughs>
มันก็ต้องดูอีกเพราะอาจารย์บอกว่ามันก็ต้องดูด้วยนะว่าคุณจะโดนโกงหรือเปล่า
ครับ
เงินคุณจะได้ไหมเก็บทรัพย์อยู่หรือเปล่าสุขภาพดีหรือเปล่า
อ่า ครับ นั่นปลีกย่อยหมดเลย
อันนี้ก็คืออย่างที่บอกไปเวลาที่ถามมาเนี่ยก็คืออาจารย์จะตอบแค่ตรงคำถามที่คุณถามแต่ว่าในรายละเอียดลงลึกหรือปลีกย่อยรายละเอียดต่างๆเนี่ยอาจารย์ต้องไปดูที่ตัวบ้านหรือว่าตัวธุรกิจของคุณนั่นเองนะคะว่าจะทำยังไงให้มันถูกหลักฮวงจุ้ยแล้วสิ่งที่คุณจะได้มันก็จะเหมือน
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
VTR ในหลายๆตัวที่เราเอามาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะก็วันนี้ค่ะท่านใดสนใจนะคะสำหรับการดูฮวงจุ้ยกับอาจารย์โชคดีก็สามารถโทรศัพท์นัดคิวกันได้นะคะที่เบอร์ 095 ขอประทานโทษค่ะ 099 351 7247 นะคะ 099 351 7247 และ 02960 2135 เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมพิเศษนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบส่ง SMS ข้อความบางทีโทรมาไม่ติดก็ขอเป็น
ครับ
SMS กันเข้ามาก็ฝากคำถามได้นะคะที่
ครับ
489 0011 เดี๋ยวทุก SMS เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะทยอยนับ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการจับพิเศษด้วยผู้โชคดีแต่ยังไม่ได้บอกนะคะว่าเป็นอะไรแต่เอาเป็นว่าท่านใดที่โทรศัพท์ไม่ติดก็ฝากเป็น
ผู้โชคดี
SMS เข้ามาได้นะคะและเดี๋ยวให้อาจารย์โชคดีตอบในรายการของเราค่ะช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่คุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าเรามี VTR ของท่านหนึ่งค่ะต้องบอกเลยว่าท่านใดที่ อยากจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเป็นสะใภ้แล้วอยากแต่งงานต้องบอกก่อนว่าเป็นสาวอยากเรียกว่าอยากแต่งงานอยากมีคู่นะคะแล้วก็อยากให้ลูกเชื่อฟังธุรกิจก็เรียกว่าไปได้ดีนะคะแล้วก็ครอบครัวอยู่ดีมีความสุขทำอย่างไรช่วงหน้าเรามี VTR พิเศษมาให้ชมกันพักสักครู่ค่ะ กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ค่ะคุณผู้ชมกับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตกับอาจารย์โชคดีแซ่เหียบค่ะคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะอยากให้อาจารย์โชคดีไปดูฮวงจุ้ยกันที่บ้านนะคะแบบส่วนตัวเรียกว่าอาจารย์เดินทางไปดูได้ทุกที่ทั่วประเทศเลยนะคะแต่ต้องนัดคิวจองคิวกันก่อนไม่ใช่โทรมาแล้วขอด่วนเลยแบบนี้ไม่ได้นะคะต้องมีการนัดคิวกันก่อนนะคะก็สามารถโทรศัพท์กันเข้ามาได้ค่ะ099 351 7247และ 029602135 ค่ะช่วงนี้ค่ะอาจารย์ค่ะเรามี VTR ของคุณแพร
<laughs> ครับ
ที่บอกคุณผู้ชมไปว่าอยากให้รับชมเพราะว่าคุณแพรเนี่ยโอ้โหตั้งแต่แรกเลยต้องให้คุณผู้ชมไปฟังเอง
ครับ
นะคะเดี๋ยวไปดูเองเลยดีกว่าว่า
<laughs> ครับ
แม้ กว่าจะได้แต่งงาน
ครับ
ไม่ได้แต่งก็ได้แต่งนะคะแล้วก็มาเป็นสะใภ้ที่ครอบครัวนี้ธุรกิจก็โอเค
ครับ ครับ
ครอบครัวก็ดีลูกก็เชื่อฟังโอ้โหคุณผู้ชมคะเป็นเพราะอะไรลองไปรับชม
เป็นเพราะอะไร
VTR อันนี้พร้อมๆกันเลยไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้รายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตค่ะกับดิฉันแซนดี้กวีพรค่ะมากับอาจารย์โชคดีแซ่เฮียบที่จังหวัดตรังกันเลยทีเดียวค่ะวันนี้จะพามาสัมผัสกับฮวงจุ้ยสามารถพลิกชีวิตได้อย่างไรมาพบกับท่านแรกที่จังหวัดตรังเลยดีกว่ามาทำความรู้จักกับท่านนี้เลยดีกว่าว่าเป็นใครแล้วฮวงจุ้ยสามารถพลิกชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นได้อย่างไรมาพบกับเธอเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะ เป็นถ้าเรียกชื่อคุณแพรแล้วกันนะคะ
ค่ะคุณแพร
ค่ะ
เป็นลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้ของร้านเล้งพาณิชธนากูลที่นี่อะค่ะ
ค่ะเปิดมานานหรือยังคะที่ร้านนี้
ที่ร้านนี้เปิดมาประมาณเกือบ6 ปีแล้วค่ะ
6 ปี
ต้องค่ะ
ถามนิดนึงค่ะคุณแพรค่ะแหมวันนี้ฮวงจุ้ยพลิกชีวิตถามก่อนยังดูสาวๆวัยรุ่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมาเกี่ยวพันกับฮวงจุ้ยได้ไงคะเนี่ย
ที่จริงมันมีความเชื่อโบราณอยู่แล้วพอดีเป็นลูกสะใภ้คนจีนด้วยเนาะแล้วก็เป็นคนจีนด้วย
อืม ค่ะ
ทีนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็มีแบบว่าก็มี